ตอนเด็กๆพวกเราก็จะถูกผู้ใหญ่สอนว่าอย่าโกหกแล้วเราเชื่อไหมฮะเราก็ไม่เชื่อผู้ใหญ่เนี่ยก็เลยจะมีเทคนิคมาทำให้เราเชื่อโดยมี option เสริมขึ้นมาให้มันน่ากลัวมากขึ้นเช่นโกหกตกนรกโกหกเดี๋ยวตำรวจจับโกหกเดี๋ยวให้หมอฉีดยาให้ตุ๊กแกกินตับหรือบางทีมีให้ผีมาจับกินก็มีพอเราโตขึ้นเราก็สอนเด็กๆสอนลูกสอนหลานเราเหมือนกันว่าอย่าโกหกซึ่งถามว่าได้ผลไหมเฮ้อไม่ได้ผลฮะก็เหมือนตอนเราเด็กๆเลยฮะเราก็ไม่เชื่อพ่อแม่เหมือนกันห้ามอะไรเราก็ไม่ฟังยิ่งห้ามก็ยิ่งยุยิ่งห้ามก็ยิ่งทำถูกไหมฮะ ผมเนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งชื่อหมอกครับหอหีบมอม้าเอาอ่างกอไก่หมอกหมอกเนี่ยนะฮะถามว่าเชื่อฟังกันไหมเฮ้อไม่เชื่อฟังหรอกครับผมยืนอยู่ที่ซิงค์ล้างจานกำลังล้างจานอยู่เหลือบไปมองนาฬิกาเนี่ยสองทุ่มแล้วผมก็เลยตะโกนไปบอกลูกครับหมอกถึงเวลานอนแล้วขึ้นนอนได้แล้วลูก หมอกก็ครับพ่อเสร็จแล้วลูกผมก็หายไปสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรสักอย่างหนึ่งผมรู้เลยลูกผมอาจจะหยิบของเล่นขึ้นไปบนห้อง ผมก็เลยบอกลูกว่าหมอกเอาของเล่นไว้ข้างล่างนะลูกไม่เอาขึ้นไปบนห้องนะขึ้นไปแล้วนอนเลย ครับพ่อ สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงลูกกำลังจะเดินขึ้นไปบนชั้นสองผมก็เลยหันไปมองลูกปรากฏว่าลูกเนี่ยมันแปลกๆเสื้อที่ใส่เนี่ยมันตุงๆอย่างเงี้ยตุงๆแบบอย่างเงี้ยมีอะไรยัดอยู่ในพุงอ่ะผมก็เลยบอกลูกว่าลูกไหนลองถกเสื้อขึ้นมาให้ดูซิข้างในมีอะไรลูกผมก็เปิดเสื้อครับของเล่นร่วงกราวไปที่พื้นเลยเนี่ยฮะความเล่ห์เหลี่ยมของเด็กคือมันจับไม่ได้ไล่ไม่ทันจริงๆฮะถามมีการบ้านไหมบอกไม่มีการบ้านยังไม่เสร็จก็บอกเสร็จแล้วแต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ผมเนี่ยอยากให้ลูกโกหกมากเลยประมาณว่าโกหกหน่อยเถอะลูกโกหกช่วยพ่อหน่อยนะอย่างนี้เลยคือเหตุการณ์เนี่ยลูกผมเนี่ยไปถีบหน้าเพื่อนเข้าแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับลูกผมไม่ใช่เด็กเกเรหรอกนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนลูกผมเรียนชั้นอนุบาลสอง ลูกผมเรียนอนุบาลสองที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งลูกผมเนี่ยก็จะเลิกเรียนตอนบ่ายสองโมงทุกวันผมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปรับลูกที่โรงเรียนแต่ว่ารับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะยังไม่กลับบ้านกันก็จะให้ลูกเล่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนก่อนเพื่อที่จะได้ให้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นการคลายเครียดไปในตัวด้วยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าเด็กอนุบาลสองเนี่ยเครียดถามว่าผมรู้ได้ยังไงลูกชายผมบอกครับพ่อวันนี้เรียนหนังสือเหนื่อยจังเลยอะเครียด ผมเลยถามลูกว่าแล้วมันต้องทำยังไงอะลูก บอกอยากเล่นเกมอะโอ้โหแหมเล่นเกมเชียวนะเอาอย่างนี้แล้วกันลูก วิ่งเล่นแล้วกันวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนนี่แหละนะวิ่งเล่นกับเพื่อนกับฝูงอะไรก็วิ่งเล่นกันไปนะเออไม่เครียดไม่เครียดเหงื่อออกแล้วก็หายเครียดนะลูกนะโอเคนะซึ่งวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหมือนกับทุกๆวันฮะผมก็ขับรถครับไปรับลูกที่โรงเรียนตอนบ่ายสอง เข้าไปจอดที่ลานจอดรถซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงเรียนแล้วก็เดินมาหาลูกที่จุดรอผู้ปกครองที่หน้าโรงเรียนคือทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีจุดให้เด็กเนี่ยนั่งรอผู้ปกครองก็จะเป็นม้านั่งแถวยาวๆนะมีทีวีเปิดให้ดูบางวันก็จะเปิดเป็นการ์ตูนบ้างบางวันก็จะเปิดเป็นเพลงบ้างเด็กๆเนี่ยก็นั่งรอกันเป็นแถวเลยนะครับนั่งตาใสเลยดูทีวีฟังเพลงแล้วก็คุยอะไรกันไปผมก็เดินมาจากหลังโรงเรียนเนาะมาที่จุดที่ลูกผมรอแล้วก็โชว์บัตรให้ครูดูครูก็ไปเรียกลูกมาหาผมลูกผมก็จะเดินมาหาผมปุ๊บส่งกระเป๋ามาให้ผมผมรับกระเป๋าจากลูกมาแล้วลูกก็จะวิ่งไปที่สนามเด็กเล่นก็จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติทุกๆวันผมก็จะเดินตามลูกไปที่สนามเด็กเล่นแล้วก็ไปมองหามุมสักมุมนึงนั่งดูลูกวิ่งเล่นไปนั่งรอไป ที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าเทียมมีเครื่องเล่นสีสันสดใสน่าเล่นมากมายมีทั้งแบบปีนแบบโหนแบบสไลเดอร์ลูกผมเนี่ยก็จะเป็นเด็กตัวเล็กๆแต่คล่องแคล่วปีนป่ายเก่งปีนตรงนู้นกระโดดลงตรงนั้นวิ่งขึ้นตรงนู้นไปสไลเดอร์ลงมานะครับวิ่งไปทั่วไปเล่นกับเด็กคนนู้นทีคนนี้ทีนะครับกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดนะฮะเด็กๆตามภาษาเด็กอนุบาลเนี่ยฮะน่ารักดีนะครับแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงนี้ครับตรงจังหวะที่ลูกผมเนี่ยเล่นเครื่องเล่นมันจะเป็นบันไดให้ปีนขึ้นไปอ่ะลูกผมก็ปีนขึ้นไปกำลังไต่ๆอยู่คาอยู่กลางขั้นบันไดเลยก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าน้องเอเนี่ยมาดึงขาลูกผมฮะคืออารมณ์อยากจะเล่นด้วยแหละมาดึงแบบดึงไม่ให้ไปไม่ให้ไปอย่างเงี้ยลูกผมก็บอกปล่อยปล่อยเอก็ดึงฮะน้องเอก็ดึงไม่ปล่อยปล่อยปล่อยดึงฮะไม่ปล่อยปล่อยไม่ปล่อยดึงดึงดึงอยู่ครับลูกผมหัวร้อนนะไม่ปล่อยไงลูกผมก็อยู่ชั้นที่มันสูงกว่าเขาใช่ไหมเขาอยู่ข้างล่างลูกผมก็ถีบไปฮะก็ไปโดนหน้าของน้องเอเข้าน้องเอเนี่ยก็เลยโดนลูกผมถีบเข้าไปที่หน้าครับคือก็ไม่ถึงขนาดร้องไห้หรอกนะแต่ว่าก็เบเบะอะน้องเอเขาก็ปล่อยมือจากลูกผมแล้วเขาก็วิ่งไปผมก็รู้เลยวินาทีนั้นอ่ะเขาต้องวิ่งไปฟ้องพ่อกับแม่เขาแน่ๆเลยพ่อกับแม่เขาต้องอยู่แถวๆนี้ผมก็มองตามไปว่าน้องเอเนี่ยจะวิ่งไปที่ไหนแล้วก็จริงครับน้องเอวิ่งไปหาพ่อของเขาครับแล้วก็กำลังคุยกับพ่อของเขาอยู่แล้วทำไมรู้ไหมฮะตำแหน่งที่พ่อของน้องเอนั่งเนี่ยมันก็คือข้างๆของผมเนี่ยแหละฮะห่างกันประมาณสัก สามสี่ เมตรได้ไม่ไกลกันเลยใกล้ๆกันมากเลยอ่ะผมเลยรีบหันหน้ากลับเลยแบบหุ้ยสะดุ้งอ่ะแบบโอ้ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอ่ะเวรแล้วเวรแล้วอย่างนี้เลย ยังไงวะเนี่ยผมก็ทำตัวไม่ถูกอ่ะผมก็นั่งนิ่งๆพยายามแบบมองไปทางอื่นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ่ะแล้วก็แต่หูเนี่ยฟังว่าเขาพูดอะไรกันผมได้ยินเสียงน้องเอก็บอกพ่อหมอกอ่ะถีบหน้าเออ่ะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงพ่อเขาพูดว่าใจเย็นๆลูกลองไปถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนเนี่ยตั้งใจหรือเปล่า ผมได้ยินแบบนี้ก็เข้าใจทันทีแล้วว่าพ่อของน้องเออ่ะต้องการที่จะทำอะไรคือในหัวพ่อของเขาเนี่ยคงจะอยากให้น้องเอเนี่ยเดินมาถามลูกผมว่า ลองคิดตามภาพนะลองคิดนะน้องเอเดินมาหาลูกผม หมอกเมื่อกี้ที่นายถีบหน้าเราอ่ะนายตั้งใจหรือเปล่าอ่ะ แล้วหมอกก็จะตอบว่าเราไม่ได้ตั้งใจหรอกอ่าเสร็จแล้วพอน้องเอได้คำตอบจากลูกผมเนี่ยน้องเอก็จะเดินไปหาพ่อของเขาพ่อเมื่อกี้อ่ะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ และเสร็จแล้วพ่อเขาก็จะสอนลูกบอกว่า เพื่อนไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเราก็ให้อภัยเพื่อนเถอะลูกแล้วเด็กทั้งสองคนก็จูงมือไปเล่นกันต่อ Happy Ending เนี่ยในหัวพ่อเขาต้องคิดแบบนี้แน่นอนตัดมาที่เหตุการณ์จริง น้องเอเดินมาหาลูกผมแล้วก็ถามว่าหมอก เมื่อกี้ที่นายถีบหน้าเราอ่ะนายตั้งใจหรือเปล่า ลูกผมหันควับไปตอบเลยครับเราตั้งใจ เท่านั้นเลยครับผมเนี่ยชาไปทั้งตัวเลยแล้วก็แบบหน้าตึงอ่ะคือไม่กล้ามองไปทางพ่อเขาเลยอะครับหน้าแบบหน้านิ่งแล้วแบบก้มอย่างนี้เลยอะ เอาแล้วสวยแล้วลูกทำไมตอบอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไปก็จบแล้วลูกเอ้ย วันนั้นฮะก็เลยกลับไปบ้านโดยที่บรรยากาศที่แบบผมก็แบบ หัวเสียเหมือนกันแล้วก็แบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยแบบไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยกลับบ้านไปถามลูกว่าทำไมไม่บอกไปว่าไม่ได้ตั้งใจล่ะลูกลูกผมก็บอกว่าก็หมอกตั้งใจจริงๆอ่ะหมอกไม่ได้โกหกหมอกพูดจริงๆผมก็เลยบอกว่ามันก็โกหกบ้างก็ได้ลูกไอ้เรื่องแบบเนี้ยก็ลูกก็บอกไปว่าไม่ได้ตั้งใจก็จบแล้วมันจะได้ผ่านผ่านไปได้อ่ะมันจะได้ไม่มีปัญหากันน่ะ ลูกไม่ควรพูดแบบนี้ไปอ่ะคือมันไม่ใช่โกหกหรือไม่โกหกอ่ะแต่มันคืออะไรควรพูดหรือไม่ควรพูดอ่ะลูกลูกเข้าใจไหม ลูกผมก็มองหน้าผมแบบ งงๆอ่ะประมาณว่าพ่อพูดอะไรวะเนี่ยคือไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจที่พ่อพูดอ่ะ ซึ่งผมก็เข้าใจว่าเออไอ้ที่ลูกตอบไปแบบนั้นน่ะมันก็มาจากความคิดของเขาจริงๆนั่นแหละแล้วก็คงมีอารมณ์โกรธผสมอยู่ด้วยอ่ะผมก็เลยบอกลูกไปว่าเออเอาอย่างนี้แล้วกันไอ้ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเนี่ยก็ไปขอโทษเพื่อนหน่อยแล้วกันนะว่าแบบเออเราขอโทษที่ทำแบบนั้นกับนายก็แล้วกันนะลูกนะไปขอโทษเพื่อนซะลูกผมก็ครับพ่อได้ครับ แล้วลูกผมก็เดินไปพอลูกผมเดินไปอ่ะผมก็เดินมานั่งที่โต๊ะบ้างแล้วผมก็มานั่งคิดว่าเออเออจริงๆนะเราบอกให้ลูกไปขอโทษเนี่ยแต่วันนี้เราเองก็ไม่ได้ action ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ขอโทษพ่อของน้องเอเขาเหมือนกันนะพรุ่งนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าเออพอไปเจอเนี่ยก็จะไปขอโทษพ่อของน้องเอเขาด้วยวันถัดไปครับบ่ายสองผมขับรถไปรับลูกเหมือนเดิมฮะเดินจากหลังโรงเรียนมาหน้าโรงเรียนพาลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเหมือนเดิมเมื่อลูกผมเจอเพื่อนฮะลูกผมก็เดินไปขอโทษเพื่อนเรียบร้อยดิบดีเด็กๆคุยกันดิบดีเลยพ่อเพื่อนก็ได้ยินพ่อเพื่อนก็บอกว่าเออนั่นไงเอหมอกเขาขอโทษแล้วเอก็ขอโทษหมอกด้วยสิเด็กๆก็ขอโทษกันแล้วก็ไปวิ่งเล่นกันต่อฮะไปปีนป่ายไปกระโดดกระเด้งกันต่อผมก็เดินไปหาพ่อของน้องเอเหมือนกันผมก็ไปขอโทษเขาบอกเออเหตุการณ์เมื่อวานผมขอโทษนะอ่ะพ่อเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมดาเด็กๆเล่นกันเป็นเด็กผู้ชายด้วยมันก็เล่นกันแบบนี้แหละอ่าเราก็โอเคเรื่องราวก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับทั้งเรื่องราวของเด็กๆนะก็แล้วก็เรื่องราวของผมกับพ่อของน้องเอนะครับก็โอเคคุยกันเคลียร์กันได้ด้วยดีไม่มีปัญหากัน กลับมาที่บ้านในวันนั้นนะครับลูกผมก็ถามผมอีกว่าพ่อตอนที่เพื่อนมาถามว่าตั้งใจถีบเขาหรือเปล่าอ่ะหมอควรจะตอบเพื่อนยังไงเหรอผมก็เออ แล้วเราจะบอกลูกว่าให้ตอบยังไงดีอ่ะบอกว่าไม่ให้โกหกสอนลูกว่าไม่ให้โกหกเป็นประจำเลยอ่ะ แต่ให้พูดตรงๆว่าเราตั้งใจถีบแบบนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ เอายังไงดีเราควรจะตอบลูกว่ายังไงดี ผมก็เลยคิดได้ว่าเออ บางเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกทั้งหมดก็ได้อะเพราะว่าเราไม่มีทางสอนเขาหรือว่าไม่มีทางบอกเขาได้ครบถ้วนในครั้งเดียวหรือว่าในเวลาอันสั้นๆหรอกคงต้องให้ประสบการณ์เนี่ยช่วยสอนเขาด้วยสิ่งที่เขาเจอที่โรงเรียนของเขาเพื่อนของเขาเหตุการณ์ต่างๆที่เขาเจอจะคอยสอนเขาเองแค่เราเนี่ยทำเหมือนว่าลูกเป็นนักกีฬาลงไปแข่งขันแล้วกันเจอเกมเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆส่วนเราเป็นโค้ชเราก็คอยตะโกนบอกลูกแล้วกันเออว่าอย่างนี้ทำอย่างนี้นะอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคือค่อยๆสอนเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ไปอ่ะให้คำแนะนำอ่ะแล้วให้เขาเอาคำแนะนำของเราอ่ะไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆที่เขาเจอด้วยตัวเอง ผมก็เลยบอกลูกไปว่าไม่เป็นไรหรอกลูกลูกทำดีแล้วแหละ บางทีมันก็มีกันบ้างแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ใจเย็นๆสักหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเข้าใจกันไปนะลูกนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างผมกับลูกนะที่เรียกได้ว่าในตอนนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ผมตกใจแล้วก็หงุดหงิดโมโหเหมือนกันนะครับโมโหลูกเหมือนกันว่าเฮ้ยไปตอบอย่างนี้อ่ะพ่อก็มีปัญหาพ่อก็เป็นเรื่องสิ แต่พอมาคิดในอีกมุมนึงมันก็ตลกดีในเหตุการณ์นั้นนะครับว่าเออลูกผมมันบอกไปเลยเราตั้งใจอย่างเงี้ยเออไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับก็นะครับเราคงไม่มีทางสอนเด็กๆได้ในทีเดียวหรอกเนาะไม่ใช่ว่าพูดคำเดียวแล้วเขาจะรู้เรื่องทั้งหมดเลยนะครับก็ให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันค่อยๆพาเขาค่อยๆโตขึ้นไปพร้อมๆกับสิ่งที่เขาเจอกันแล้วกันนะครับใครที่มีประสบการณ์สนุกๆเกี่ยวกับลูกหลานเนี่ยคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์กันยังไงบ้างนะครับแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ